รู้หรือยังว่าตัวเองถนัดงานด้านไหนมากที่สุด หลายคนเนี่ยก็จะมีคำถามมากมายเลยว่า เรียนจบมาทำอะไรดี งานด้านไหน งานที่เราทำเนี่ยมันจะเติบโตหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่าเราทำงานไปแล้วเนี่ยอาชีพต่างๆที่เราคิดไว้เนี่ยมันจะเป็นตามที่ตัวเองคิดหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยการมีพี่เลี้ยงจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะการมีพี่เลี้ยงเนี่ยจะทำให้เราหาแนวทาง หาทิศทางของเราเนี่ยได้ตรงจุดและก็ถูกจุดมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับน้องๆจบใหม่เนี่ยที่อาจจะยังไม่ได้มองเรื่องของการเติบโตในสายงาน บอกเลยว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีแบบทดสอบ หรือว่าบททดสอบที่ค้นหาทักษะที่จำเป็นในสายงานนั้นๆนะเยอะแยะมากมาย ซึ่งของเหล่านั้นเนี่ยมันจะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถค้นหาตัวเองแล้วก็ไปถึงเป้าหมายที่ประสบความสำเร็จได้ ก็ต้องบอกเลยว่าการมีพี่เลี้ยง หรือมีคนที่คอยให้คำแนะนำเนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้เราเนี่ยมีเส้นทางมี career path ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และก็จะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตการทำงานที่ประสบความสำเร็จสำหรับใครเนี่ยที่กำลังมองหาทักษะ มองหาโค้ชที่คอยให้คำแนะนำบอกเลยว่าติดตาม CareerVisa ไว้ดีๆ เพราะเราเนี่ยมีคำแนะนำให้ทุกคนอย่างแน่นอน